สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับถึงเวลาอีกแล้วมาให้อาหารเมตตามหาเฮง
นะคะ
ทุกทุกวันเวลาและ
นะคะ เวลานี้
เวลานี้ครับทุกทุกวันแล้ววันนี้ก็
วันนี้มีอะไรคุณตา
มี
กล้วยหวานหวานๆ
เอ่อ กล้วยหวานๆ
คุณตาลองชิมดูก่อนซิสักลูกหนึ่งว่ามันหวานจริงไหม
อืม โอ้แน่นอนแน่นอนหวานหวานแน่นอน
ลองให้คุณตาชิมดูนะ อื
อืม
ม ขนาดเปลือกยังนุ่มเลยอ่ะ
อืม
โอ้ย อร่อยเลยนะพ่อเนาะ
อืม
อืมหวานใช่ไหมคะเนี่ย
เดิน
ย่อยเลย
อืมเดิน
ย่อยป้าจะให้พ่อป้อนไม่ตานะ
ครับ
อ่าไม่ตานอนลงค่ะนอนลงนอน
นอนนอนลงนอนลงนอนลงอืมอืม
นอนดีๆเด้อนอนเด้อเออ นอนนอนดีๆ
นอนนอนลง
เอออ่า
อืม อืม
เอ๊ะอย่าเพิ่งพอระวังอย่างนี้อีกแล้ว
ดู ดู นิสัย
อย่างนี้อีกแล้ว อย่างนี้อีกแล้วตลอดเลย
นิสัย นิสัยหนู
อีกแล้วตลอดเลย
นิสัยหนูอย่างเงี้ย
ความกะละมังความชอบความกะละมังอะช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ แบบพยายามจะฝึกให้เขาเนี่ย นั่งแล้วก็ป้อนเขา
ช่วงนี้รู้ รู้สึกว่าเขาหงุดหงิดป่ะ
ช่วงนี้ใช่ยังรู้สึกว่าหงุดหงิดเหมือนกันหลายครั้งละ
อืมไม่ว่า ช่วงอากาศเย็นหรือเปล่า
ไม่ใช่
หรือเปลี่ยนหรือว่าเขาโตแล้วหรือว่ายังไง
แต่หญิงว่าเขาเขาเริ่มโตแล้วนิสัยเขา
เขาเริ่มโตแล้วนิสัยเขาค่อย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 จะดีขึ้น
ค่อยแต่แรงขึ้นแรงขึ้น
แรงขึ้น
นิสัยค่อยจะแรงขึ้นแรงขึ้นนะเมตตาเนี่ยนะคะ
อ่า
พี่พี่ทุกคน
อ่า แล้วไม่ค่อยฟังด้วย
ไม่ค่อยฟัง ดู
รู้สึกว่าเขาจะดื้อหน่อยนะ
ใช่ใช่เริ่มดื้อขึ้นมากๆแล้ว
แต่ตอนนี้ต้องขึ้นต้องต้องเข้านักเรียนใหม่แล้วเนี่ยเป็นนักเรียนใหม่แล้ว
ถ้าอบรมใหม่บอกพ่อ
ครับ
ถ้าอบรมสั่งสอนใหม่
ต้องอ่าปฐมนิเทศแล้ว
ไปผสมนิเทศ
ไม่ต้องปฐมนิเทศใหม่
อ่ะ
อย่างนี้หนูดื้อจริงๆเออไม่ไหวดูสิ
ดื้อจริงๆดื้อจริงไม่ไหวเลยไม่ตา ไม่ไหวเลย
ดู อ่ะเร็ว กินเร็วๆพี่เห็นเขาก็รออยู่
โอ้ยเนาะนิสัยไม่ดีเลยนะเนี่ยคนนี้ชอบความกะละมัง
นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดี
หลายรอบแล้วทุกครั้งเลย
อืมหลายรอบแล้วนู้นเนี่ย ดีไม่ได้กินผลหมากแล้ว
รากไม้ก็ไม่ต้องกินนะ
รากไม้ก็ไม่ต้องกินแล้ว
รากไม้ก็ไม่ต้องกินด้วย
ไม่ต้องกินผลไม้แล้ว
เขาดูแม่หญิงจะใจดำได้ไหม
อืมใจดำได้ไหมล่ะ
อืม ไม่ดำได้ไงแต่ต้อง
ดูพ่อไปหาหาเฮงกว่าไปหาคนที่เขาอยากกินกับเราดีกว่า
ต้องไปส่งเทเดี๋ยวไปหามาเองก่อน ไป
คนนู้นเขาร้องเรียกหาแล้วเนี่ย
เออ เอาตัวนี้กันเหลือเกินอ่ะ.